ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางบริษัท nakornthong กรุ๊ปของเรานะคะ ได้มานำเสนอบ้านทำเลดีๆนะคะ แถวสมุทรปราการ สองทำเล สองโครงการด้วยกันค่ะ โครงการแรกนะคะ คือโครงการ nakornthong ซิตี้นะคะ ตั้งอยู่ถนนแพร่กษาเทพารักษ์ค่ะ เป็นบ้านไทยสไตล์บาหลีนะคะ บนเนื้อที่ สิบแปด ตารางวานะคะทาวน์เฮาส์สองชั้น สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ แวดล้อมด้วยบรรยากาศอันร่มรื่นนะคะ พร้อมสโมสรและสวนบาหลีค่ะ โครงการที่สองนะคะ คือโครงการ nakornthong เพรสิเดนท์ ตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์วงแหวนสุวรรณภูมิค่ะ เป็นบ้านไทยสไตล์ยุโรปนะคะ บ้านหน้ากว้าง หก เมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ค่ะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสามจุดหก ตารางวา ภายในโครงการนะคะ มีการรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่มาร่วมงานมหกรรมบ้านคอนโดในครั้งนี้ เรามีคูปองส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ คือส่วนลด สามหมื่น บาท แล้วก็ฟรีค่าทำสัญญาค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แวะไปที่บูธเราได้นะคะ เค สิบสาม กับ เค สิบสี่ ในวันนี้นะคะ เรามีของพรีเมียมจะมานำจะแจกทุกท่านนะคะ คือกระเป๋าลดโลกร้อน ก็เดี๋ยวจะเริ่มชวนทุกๆท่านเล่นเกมกับทางเราเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยนะกันนะคะ ท่านใดมีโบรชัวร์ของโครงการนะคะ ขึ้นมารับได้เลยค่ะ สองท่านแรกนะคะ สองท่านพอค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะสามท่านก็ได้ค่ะ โอ้
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไปเอาใหม่ที่บูธ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบใหม่นะคะ เดี๋ยวอุ้ยมีแจกอีกค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ อ่ะเอาง่ายๆ รู้สึกจะมีคนอยากจะร่วมเกมกันเยอะแยะเลยนะคะ อ่างั้นเอาคำถามต่อไปเลยนะคะ อ่าพร้อมยังคะอ่าพร้อมนะคะอ่าเดี๋ยวอุ้ยถามเลยละกันว่าอ่าโครงการของเรานะคะสองทำเลเนี้ยตั้งอยู่จังหวัดไหนคะ
มันมืดมืดว่ะ
ยกมือได้เลยค่ะ พี่สีชมพูค่ะ เสื้อสีชมพูค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ สมุทรปราการใช่ไหมคะเชิญมารับของเลยค่ะ ถูกต้องค่ะอ่ะเดี๋ยวท่านต่อไปเดี๋ยวคุณป้านั่งก่อนค่ะ ได้แน่นอนค่ะ นั่งก่อนเลยค่ะ
ปรบมือหน่อยสิคะ ช่วยปรบมือหน่อยสิคะ
ค่ะ อ่าต่อไปนะคะอ่าคุณป้านะคะอ่าเอาง่ายๆเลยละกันโครงการ nakornthong เพรสิเดนต์นะคะ ที่เป็นตัวโบรชัวร์สีม่วงเนี่ยขออยากถามนะคะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะอ่าถูกต้องค่ะเท่าไหร่นะคะคุณป้าไม่ได้ยินเลยค่ะ แปดแสนเก้าอ๋อถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะอ่าตอนนี้เราก็มีเหลืออีกสี่ใบนะคะอืมเอาง่ายๆเลยกัน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใส่เสื้อสีเขียว เชิญเลยค่ะ ขึ้นมารับของรางวัลได้เลย อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ทำไม อุ๋ยไม่บอกสีเขียวเพราะอะไร
พี่สีเขียว
สีเขียวเพราะอะไรคะ
สีเขียวหรือเปล่าคะเนี่ยอ๋อที่ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยก็เพราะว่าโครงการเรามีอยู่โครงการหนึ่งนะคะก็คือนครทองซิตี้จะเป็นสไตล์บาหลีค่ะตัวนี้ก็คือความร่มรื่นและบรรยากาศเนี่ยจะคล้ายกับอยู่แถวบาหลีนะคะตัวนี้แต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านหน้ากว้างสี่เมตรอ่าต่อไปนะคะก็คือว่า ค่ะ ตอนนี้เหรอคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเราคือฟรีทำสัญญาส่วนลด สามหมื่น บาทฟรีค่าโอนค่ะแล้วก็ฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟด้วยนะคะแล้วก็มีของแถมประมาณมูลค่าเกือบแสนกว่าบาทภายในตัวบ้านให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็คือต่อไปนี้ก็เป็นตอนนี้อ๋อเหลือกระเป๋าอยู่สองใบนะคะ อ๋อคุณป้าสีเขียวเดี๋ยวรอรอบหน้าได้ไหมคะคุณป้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะรับเบอร์โชว์เราไปก่อนนะคะตัวนี้ก็คือถ้ายังไงเนี่ยของเราเนี่ยก็คือจะใกล้กับวงแหวนสุวรรณภูมินะคะก็คือทางเข้าออกก็จะสะดวกสบายตอนนี้ก็คือเส้นทางกำลังทำอยู่แล้วก็ใกล้กับทางวงแหวนด้วยถ้าบ้านไทยถ้าเป็นบ้านไทยสไตล์ยุโรปตัวนี้ก็คือความปลอดภัยเนี่ยคือมียี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าเราจะมีตัวเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยดูแลทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้นะคะเหลือกระเป๋าอยู่สองใบก็ต้องถามคำเป็นคำถามต่อไปนะคะว่า สถานที่ตั้งของเราเนี่ย ตัวโครงการเนี่ยค่ะอยู่ติดกับ สนามบินอะไรคะง่ายๆเลยอาหารยกมือท่านแรกเลยค่ะคุณพี่คะ สุวรรณภูมิใช่ไหมคะอ๋อเชิญค่ะถูกต้องค่ะ
อ่ะปรบมือหน่อยค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ
ค่ะตอนนี้ สองท่านหมดแล้วใช่ไหมคะ อ๋อถ้ายังไงเนี่ยก็ต่อไปก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการยังมีของแจกอีกมากนะคะยังมีกิจกรรมอีกเยอะถ้ายังไงถ้าว่างยังไงไปเจอกันที่บูธได้นะคะที่ เค สิบสาม กับ เค สิบสี่ นะคะถ้ายังไงก็ขอขอบคุณด้วยค่ะสวัสดีค่ะ